พยายามจะว่าให้ร้ายวุฒิสภานั้นเนี่ยนะครับ
เสรีครับ
เลิกเลิกซะเถอะครับ
ถอนนะครับถอนนะครับจะได้จบครับถอนแล้วอภิปรายต่อเลยครับ
ผมผมผมยินดีถอนที่ท่านประธานพูดนะ
ครับผมอภิปรายต่อเลยครับ
นะครับ แต่ถ้าคราวต่อไปนะครับถ้าพูดลักษณะเช่นนี้อีกเนี่ยนะครับ
ถ้าไม่จบก็ <laughs> มันก็ขยายผลต่อไปนะครับผมว่าเราเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันท่านเสรีเป็นสวนะครับครับ เชิญนะครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับไม่ผมพูดเพียงสั้นๆนั่นเองครับว่าถ้าไม่เลิกเนี่ยครับคราวต่อไปผมอาจจะพูดแรงกว่านี้นะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมถอนแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมเรียนว่าผมจะพูดในความเป็นจริง ตามภาวะทางการเงินและตามกฎหมายยืนหยัดเพื่อ
โดยหลักแล้วเนี่ยเมื่ออภิปรายก็ต้องประธานอนุญาตนะครับ ธีรชัยต้องอยู่มาพอสมควรแล้วผมก็เราได้เห็น แบบอย่างที่ดีแล้วนะครับแล้วก็ผมให้เขาถอนแล้วครับจบไปแล้วครับผมครับ เชิญท่านเสรีครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ ครับกลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายเสรีสุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา แต่ก่อน ที่จะพูดถึง เนื้อหา ของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานครับ ว่าผมเป็นสมาชิกวุฒิสภา แต่ด้วยเหตุที่ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคก้าวไกล ได้พูดพาดพิง ถึงสมาชิกวุฒิสภา หลายประโยค หลายคำพูด พูดไปในเชิงพาดพิงดูหมิ่น พูดไปในเชิงที่มาของสมาชิกวุฒิสภา ว่ามาทำหน้าที่โดยการแต่งตั้งของคสช.ที่มีการยึดอำนาจมา ต้องกราบเรียนท่านประธานครับ ว่าสิ่งที่พูดเหล่านั้นเนี่ยนะครับมันน่าจะจบ ได้แล้ว ต้องกราบเรียนว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ส่วนใหญ่ ที่ผมได้พบได้พูดคุยก็มีนิสัยดี มีพฤติกรรมมีการแสดงออกที่ดี ไม่ก้าวร้าว ไม่ใช้ถ้อยคำพูดในการดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่น ผมว่าส่วนใหญ่ของสสพรรคก้าวไกลเป็นคนดีนะครับ แต่ก็มีบางคนเนี่ยแหละครับ ที่พูดให้ร้ายสวอยู่ตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมา พูดซ้ำพูดซากอยู่ลักษณะเช่นนี้ซึ่งผมเข้าใจครับท่านประธาน ว่าท่านต้องการที่จะทำให้ตัวเด่นเป็นผู้นำในพรรค เลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยจะได้อยู่ในบัญชีระดับต้นๆนะครับ
ท่านสมชายท่านเสรีครับ
ท่านประธานครับประท้วงครับ
ให้ให้โต้ตอบได้ในบางประเด็นที่มีการพาดพิงแต่อย่าไปไกลถึงขนาดนั้นเลยครับ
ผมผมถูกพาดพิงอ่ะท่านประธาน
มันไม่งั้น เอ่อแต่ว่าไม่ได้ระบุชื่อแล้วก็หนึ่งสองก็ผมก็ได้ฟังนะครับผมก็คุณธีรชัยละเป็นคนที่พูดในลักษณะไม่ค่อยสุภาพกับสวแต่ว่าท่านเสรีก็ได้ไปส่วนหนึ่งแต่ถึงขนาดไปบอกว่าเขาหวังผลเพื่อเที่ยวหน้าจะได้อยู่บัญชีรายชื่อ รู้มากไปหน่อยแล้วครับผมว่าเอาอย่าไปไกลถึงขนาดนั้นเลยครับไม่งั้นจะมีปัญหาตามมาพอมีผู้ประท้วง ความประสงค์วันนี้คือระดมความคิดนะผมใช้คำของท่านสมาชิกที่ว่าเราต้องช่วยกันคิด เพื่อหาทางออกให้บ้านเมืองไม่ใช่คิดเพื่อสร้างปัญหากับบ้านเมืองครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญท่านเสรีกรุณากรุณาอย่าไปไปไกลถึงขนาดนั้นไปต่อว่าเขาถึงขนาดนั้นครับ
ครับ ครับ ท่านประธานครับผมเนี่ยอดทน
ท่านประธานครับผมยืนประท้วงตามข้อบังคับครับ
ครับครับเชิญนะครับ
ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับผมประท้วงท่านผู้อภิปรายตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าครับการพูดจาส่อเสียดถึงพรรคก็พอให้อภัยได้ครับแต่ไม่ควรพูดจาส่อเสียดถึงสมาชิกพรรคซึ่งไม่ได้หมายถึงว่าเฉพาะสสเท่านั้นนะครับยังมีสมาชิกพรรคอีกเป็นหมื่นๆคนที่จะได้รับผลกระทบจากการพูดส่อเสียดครั้งนี้อีกทั้งเนื้อหาที่อภิปรายครับฟังมาประมาณสี่นาทีผมไม่เห็นว่ามีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการอภิปรายว่าตกลงเราควรจะเดินหน้าการลงมติวาระสามของรัฐธรรมนูญหรือไม่ครับผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญครับไม่ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใช้สิทธิ์พูดพาดพิงกลับไปที่สวบางท่านเพราะส่วนใหญ่ท่านเป็นคนดีแบบเดียวกันเช่นเดียวกันครับผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ครับ เราเริ่มโจทย์ยังไง คำตอบมันก็ตามมาอย่างนั้นนะครับ เมื่อเราใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพกับเขาอีกฝ่ายหนึ่งก็ตอบกลับมาและตอบกลับไปกลับมา ประชาชนที่เขาฟังอยู่ เขาก็รู้นะวุฒิภาวะแต่ละคน เพราะฉะนั้นผมก็เตือนได้แค่นี้ว่าเราอย่าไปล่วงล้ำไปไกล และถ้าเราไปเสียดสีอีกฝ่ายหนึ่งก็จะตามมาเพราะฉะนั้นกรุณาท่านเสรีกรุณาอย่าไปพาดพิงใครถึงขนาดว่าเขาหวังผลการเมืองอย่างไรนะผมชี้แจงตะกี้นี้ผมคิดว่าพอแล้วครับเพราะว่า
ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตประท้วงครับ
คุณธีรชัยไปก้าวล่วงสวจริงๆครับ ธีรชัยไม่ไม่
ท่าน ประธานที่เคารพครับผมผมขออนุญาต
ครับ ประท้วงเรื่อง
ขออนุญาต ประท้วงท่านประธานครับ
เรื่อง
เรื่องท่านประธานเนี่ยไม่ได้ วางตัวเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่นะครับส่วนตรงนี้ท่านประธานเนี่ยนะครับบอกว่าผมอภิปรายไม่สุภาพ
แน่นอนครับ
ตรงไหนที่ไม่สุภาพครับ
ครับ ครับ
ในเมื่อการอภิปรายในสภานั้นผมพูดเรื่องความจริงทั้งสิ้น ความจริงคือ สมาชิกวุฒิสภานั้นมาจากการแต่งตั้งของสว
ประท้วงประท้วงเรื่องอะไรครับ คุณ
สคสชนั้นไม่จริงตรงไหนครับ
ธีรชัยครับธีรชัยครับประท้วงเรื่องอะไร
แต่ประเด็นอย่างนี้นะครับถ้าพูดความจริงแล้วไม่สุภาพและถามว่าประเทศนี้จะพูดความจริงไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่มีใครบอกว่าจริงหรือไม่จริงนะครับแต่ว่าแต่ว่าเมื่อไปพาดพิงเขาเนี่ย
ไม่ใช่ครับแต่ว่าท่านบอกว่าการพูดความจริงไม่สุภาพคำว่าสมาชิกวุฒิสภามาจากการแต่งตั้งคสชนั้นไม่สุ
ครับก็ต้องขออนุญาตว่าเราพยายามอยู่ภายใต้กติกากันดีกว่านะครับผมขอให้ท่านเสรีอย่าไปล่วงล้ำนะครับก็จบครับอภิปรายต่อไปครับเชิญต่อครับ
ท่านไม่ตอบเหรอครับ
เชิญเชิญต่อเชิญท่านเสรีต่อครับเชิญต่อครับเชิญ
ท่านประธานที่เคารพครับไม่ไม่ได้ครับท่านประธานครับ
ไม่ครับจบแล้วครับ
ในส่วนในส่วนของการที่ท่านพูดอย่างนี้ผมเสียหายตรงไหนที่ไม่สุภาพผมว่าคสชมาจากการแต่งมาจากการแต่งตั้งคสชสวเนี่ยมันมันไม่สุภาพตรงไหนครับ
การ ครับเราไปพูดถึงสวลักษณะที่ไม่สุภาพนะครับ
ตรงไหนครับที่คำว่าแต่งตั้งคสชไม่สุภาพตรงในเมื่อเป็นความจริงใช่ไหมครับท่าน
ก็ ท่านอยากจะรู้ตรงไหนก็ คุณ
ทั้งตามรัฐธรรมนูญและความเป็นจริงก็เป็นอย่างนั้น
ธีรชัยฮะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไปอ่านคำอภิปรายของท่านดูไม่งั้นคุณเสรีก็ไม่ลุกขึ้นมาโต้ตอบ
อ๋อไม่หรอกครับท่านท่านพูดท่านคนกล่าวว่าไม่สุภาพท่านก็ต้องอธิบายด้วยเพราะท่านต้องวางตัวเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่มาเหน็บแนมผมอย่างนี้
ครับ ครับคำเหล่านั้นเป็นคำ แน่นอนครับแน่นอนครับครับต้องวางตัวเป็นกลางอยู่แล้วครับเชิญท่านเสรี
ท่านประธานที่เคารพครับผมยังขอประท้วงอีกอันหนึ่ง
ครับผมตัดแล้วครับการประท้วงไม่ไม่มีเหตุผลในการที่จะประท้วงครับขอเชิญคุณเสรี ขอเชิญนะครับขอเชิญอภิปรายต่อครับเพื่อจะได้งานของเราจะได้ไปข้างหน้าครับเชิญครับ ท่านเสรีจบนะครับอย่าไป ถือว่าพอแล้วที่ตัวต่อไปพอแล้วครับ เชิญครับ ไม่ครับไม่ครับเนื้อใจครับพอแล้วครับครับแล้วครับ นั่งเถอะครับพอแล้วครับพอแล้วครับครับ ไม่ คุณคุณเสรีถอนนะครับคำนี้ที่ผมเตือนไว้ครับ ครับผมถอนนะครับ ที่หวังผลเพื่ออยู่บัญชีรายชื่อลำดับต้นเนี่ยถอนได้นะครับ คุณเสรี พอแล้วครับคุณสุรชัยครับพอแล้วครับครับ เสรีถอนในคำว่าหวังผลเพื่ออยู่บัญชีรายชื่อลำดับต้นเนี่ยถอนนะครับครับผมครับเชิญนะครับ
ครับ ครับเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมเสรี สุวรรณภานนท์สมาชิก รัฐสภา ขอบพระคุณท่านประธาน ที่พยายามจะเตือนสติ ว่าไม่อยากให้ไปพูดอะไรที่มันไปไกล แต่มันเป็นสิทธิ ที่ผมถูกพาดพิง สมาชิกวุฒิสภาก็มีความรู้สึก
ถอนไหมครับเสรีครับสั้นๆครับ
ครับ
ผมได้ช่วยชี้แจงแต่แล้วครับว่า
ครับผมอยากจะบอกว่า สิ่งที่พยายามจะว่าให้ร้ายวุฒิสภานั้นเนี่ยนะครับ
เสรีครับ
เลิกเลิกซะเถอะครับ
ถอนนะครับถอนนะครับจะได้จบครับถอนแล้วอภิปรายต่อเลยครับ
ครับผมผมผมยินดีถอนที่ท่านประธานพูดฮะ
ครับผมอภิปรายต่อเลยครับ
นะครับแต่ก็ด้วยความเคารพนะครับว่าเลิกซะเถอะครับ
ครับพอแล้วครับพอแล้วครับ
นะแต่แต่ถ้าคราวต่อไปนะครับถ้าพูดลักษณะเช่นนี้อีกเนี่ยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ ถ้าไม่จบก็ <laughs> มันก็ขยายผลต่อไปนะครับผมว่าเราเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันท่านเสรีเป็นสวนะครับครับ เชิญนะครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับไม่ผมพูดเพียงสั้นๆนั่นเองครับว่าถ้าไม่เลิกเนี่ยครับคราวต่อไปผมอาจจะพูดแรงกว่านี้นะครับ ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมถอนแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมเรียนว่าผมจะพูดในความเป็นจริง ตามภาวะทางการเงินและตามกฎหมายยืนหยัดเพื่อ
โดยหลักแล้วเนี่ยเมื่ออภิปรายก็ต้องประธานอนุญาตนะครับ ธีรชัยต้องอยู่มาพอสมควรแล้วผมก็เราได้เห็น แบบอย่างที่ดีแล้วนะครับแล้วก็ผมให้เขาถอนแล้วครับจบไปแล้วครับผมครับ เชิญท่านเสรีครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ